รวมเลขเด็ด 10 สำนักงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 มีนาคม 2566 สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ทั้ง 10 แห่งมาณโอกาสนี้ด้วย อันดับที่ 10 เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง 2 8 3 5 เด่น 5 6 5 0 5 2 2 5 5 6 6 5 5 0 0 5 รอง 3 0 1 3 3 1 1 3 3 5 5 3 3 6 6 3 อันดับที่ 9 เลขเด็ดมหาทักษาประจำ 16 มีนาคม 2566 9 0 6 7 2 อันดับที่ 8 เลขเด็ดเจัาแม่ตะเคียน 5 7 2 8 เด่น 2 7 2 3 9 2 4 2 3 3 2 2 4 4 2 2 8 8 2 รอง 8 4 8 3 5 8 9 8 3 3 8 8 4 4 8 8 9 9 8 อันดับ 7 เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน 5 2 ถึง 5 2 1 2 9 5 1 5 9 วิ่งล่าง 3 3 ถึง 8 0 3 4 3 0 8 4 8 อันดับที่ 6 เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ 5 2 7 0 1 5 อันดับที่ 5 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง 16 มีนาคม 98 68 72 82 84 15 05 97 21 69 อันดับ 4 เลขเด็ดแม่จำเนียน 10 เลขขายดี 16 มีนาคม 65 68 70 83 53 18 57 15 50 16 อันดับที่ 3 เลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่ 10 เลขฮิต 59 28 86 52 89 84 14 05 97 42 อันดับที่ 2 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 16 มีนาคม 2 6 1 4 5 อันดับที่ 1 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ Daily News 5 9 0 6 2 3 7